สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงทั้งแพะเลี้ยงทั้งวัวนะคะทำไมเราถึงไม่ใช้หัวอาหารนะคะ หรืออาจจะใช้บ้างนะคะ แต่ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะ ของเราเนี่ยจะซื้อหัวอาหารมาเฉพาะช่วงที่แพะออกลูกนะคะ ช่วงแพะออกลูกมันต้องบำรุงแม่นะคะ แต่ถ้าเป็นเวลาโดยปกตินะคะ ทั่วๆไปนะคะ เราจะเลี้ยงแพะกับวัวด้วยหญ้าเท่านั้นนะคะ กากมันหมักยีสต์ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ หามันยากนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องหญ้านะคะ แพะที่คอกของเรานะคะ จะโตด้วยหญ้าทั้งหมดเลยนะคะ เรามองว่าข้อดีนะคะของการ เลี้ยงแพะนะคะ โดยไม่ได้ใช้หัวอาหารนะคะ อันดับแรกนะคะ ลดต้นทุนนะคะ ลดต้นทุนในการเลี้ยงนะคะ แพะเราอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ หญ้าทุกชนิดก็กินนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เราเลี้ยงด้วยหัวอาหารนะคะ อย่างที่เคยผ่านมานะคะ เราเคยเลี้ยงแพะด้วยหัวอาหารนะคะ ตอนเย็นเขาจะ ให้หัวอาหารตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเขาจะไม่นอนนะคะ ถึงอิ่มก็ไม่นอน เพราะว่าเขาเคยกินหัวอาหารจะร้องกินตอนเย็นนะคะ แล้วก็สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านนะคะ ก็เลยต้องปรับนะคะ ลดต้นทุนนะคะ ปรับความรำคาญนะคะ แบบนั้นออกไปด้วยนะคะ แบบที่2นะคะ บางทีการเลี้ยงหัวอาหารนะคะ ให้แพะกินนะคะ ก็คือส้มมองว่า มัน เขาเรียกอะไร เราต้องมองว่าเราเลี้ยงแพะเพื่ออะไรนะคะ เราเลี้ยงแพะเพื่อขายเนื้อนะคะทำยังไงให้แพะอ้วน กินหญ้าเยอะๆ กินทุกวันกินแล้วสัตว์ทุกชนิดกินแล้วนอนยังไงก็อ้วน นะคะ สัตว์ทุกชนิดกินแล้วนอนยังไงก็อ้วนส้มมองมันกินให้ถูกเวลานะคะ นอนให้ถูกเวลายังไงก็อ้วนนะคะ พอ แพะของส้มเนี่ย ส้มเลี้ยงแบบขายเนื้อ จำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้กับเกษตรกรนะคะ จำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้กับเกษตรกรนะคะ เราเลย มองว่าถ้าเราเลี้ยงแพะด้วยหัวอาหารนะคะ เมื่อเกษตรกรซื้อแพะจากเรานะคะ ไปเลี้ยงต่อนะคะ มันจะทำให้เกษตรกรต้องเปลืองต้นทุนนะคะ เปลืองต้นทุนนะคะ ก็คือต้องไปซื้อแต่หัวอาหารนะคะ เพราะแพะมันกินพวก เขาเรียกอะไรล่ะ หญ้ายังไม่ได้เนาะ ก็จะต้องเปลืองต้นทุนตรงนั้นนะคะ คือทำให้เกษตรกรแบบ ที่ซื้อแพะจากเราไปก็เกิดความท้อนะคะ เวลาเราซื้อแพะไป ให้กินหญ้าก็กินไม่ได้นะคะ ต้องหาซื้ออาหารให้มันกินนะคะ แต่ก่อนส้มก็ซื้อแพะจากฟาร์มที่เลี้ยงด้วยหัวอาหารนะคะ แต่ส้มก็จะมีวิธีการปรับนะคะ ปรับแพะนะคะ ทั้ง ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะส้มจะปรับให้เขากินหญ้าได้ยังไงนะคะ ก็คือ ให้อยู่กับหญ้าค่ะ มันเป็นสัตว์ที่กินหญ้าเป็นอาหารนะคะ เราจะไม่ให้เขาเหมือนกับ คือต้องเลี้ยงด้วยหัวอาหารนะเราจะไม่ทำแบบนั้นนะคะก็คือเอาหญ้าใส่รางให้เขากินเลยนะคะ หิวไม่หิวก็ต้องหิวนะคะหิวไม่หิวก็ต้องกินนะคะกินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะเราจะเลี้ยงแบบนี้เลี้ยงแบบบังคับนะคะ สำหรับ อีกอย่างหนึ่งนะคะ การเลี้ยงแพะด้วยหัวอาหารนะคะต้นทุนการเลี้ยงนะคะของเกษตรกรนะคะคือต้นทุนการเลี้ยงของแชมเปี้ยนฟาร์มนะถ้าเราเลี้ยงด้วยหัวอาหารก็คือ มันก็จะแพงอ่ะเนาะแล้วมันก็จะมีรายจ่ายนะคะพอมีรายจ่ายเข้ามาเนื่องจากการซื้อหัวอาหารหรือซื้อพวกข้าวโพดสับหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมาใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะคะ ของที่เราใช้พวกนี้มันจะบวกไปตามต้นทุนการเลี้ยงนะคะพอบวกต้นทุน การเลี้ยงเข้าไปนะคะมันจะทำให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราจำหน่ายให้กับเกษตรกรนะคะมีราคาเพิ่มขึ้นนะคะ เกษตรกรไม่คือทุกๆคนก็น่าจะเข้าใจเนาะว่าบางที่ขายแพะถูกบางที่ขายแพะแพงนะคะเราก็ต้องมองว่าเขาให้กินอะไรนะคะ บางพื้นที่นะคะบางคนเลี้ยงแพะด้วยการใช้หัวอาหารเลี้ยงการจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกนะมันต้องบวกต้นทุนของการเลี้ยงด้วยนะคะนั่นก็คือหัวอาหารนะคะพอบวกเข้าไปนะคะ ราคาของแพะนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะที่มีนะคะก็จะราคาแพงนะคะราคาแพงนะคะก็เกษตรกรบางคนก็จะมองว่าราคาแพงนะคะแต่เราก็ต้องเห็นใจคนเลี้ยงนะคะว่าการที่เขาจะเลี้ยงแพะให้อยู่รอดเลี้ยงแพะให้อ้วนเขาต้องใช้หัวอาหารนะคะพอใช้หัวอาหารต้นทุนการเลี้ยงมันเพิ่มขึ้นนะคะต้นทุนในการผลิตมันก็เพิ่มขึ้นนะคะพอต้นทุนในการผลิตหรือต้นทุนการเลี้ยงมันเพิ่มขึ้นนะคะการจัดจำหน่ายนะคะ การตั้งราคามันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ตามสัดส่วนนะคะของการผลิตนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่อง การตั้งราคาการตั้งเกี่ยวกับ การตั้งราคาสินค้า ในการ ขายโดยคำนึงนะคะต้นทุนของการผลิตนะคะ อร่อยอร่อยกันมากนะคะเด็กๆที่นี่ นี่ก็เป็นอีกคลิปนึงนะคะที่อยากนำเสนอเกษตรกรนะคะ ในเรื่องของการ เลี้ยงแพะนะคะหรือราคาแพะนะคะที่บางคนอาจจะมองว่าที่นี่แพงที่นี่ถูกนะคะเราต้องมองว่า คนที่เขาเลี้ยงนะคะเขาใช้อะไรเป็นอาหารนะคะ คนที่เขาเลี้ยงเขาใช้อะไรเป็นอาหารนะคะก็ต้องเข้าใจเขานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะส้มขอแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะหวังว่าคลิปที่ทำอยู่นะคะจะถูกใจเกษตรกร หลายๆท่านนะคะลาไปแล้วจ้า